โรงเรียนบ้านไร่สามศรี โรงเรียนขนาดเล็กสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต1ผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายงานบริหารสถานศึกษา โรงเรียนมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คนโดยการนำของนางสาวณัฐยาแก้วพลงามผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไร่สามศรี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียน 87 คน
ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ
โรงเรียนบ้านไร่สามศรีมีการวางแผนการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน
ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ผู้เรียนในศตวรรษที่ 21
โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมนำร่องของจังหวัดสระแก้ว ซึ่งมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา
ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ทุกภาคส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา
โรงเรียนบ้านไร่สามศรีมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติราชการที่มีคุณภาพ ซึ่งมีกระบวนการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดและประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning
โรงเรียนบ้านไร่สามศรีมีการส่งเสริมสนับสนุน และเทคโนโลยีนวัตกรรมทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน
ตรงตามหลักสูตรของสถานศึกษา และส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษา มีการรายงาน และนำผลไปใช้ปรับปรุงพัฒนาต่อไปให้สอดคล้องกับพัฒนาการผู้เรียน
โรงเรียนบ้านไร่สามศรีมีการนิเทศภายในสถานศึกษาเพื่อกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูครบ 100% โรงเรียนมีการขับเคลื่อนกระบวนการ PLC ทั้งระบบเพื่อ
แก้ไขปัญหา
การจัดการเรียนรู้ และครูมีกระบวนการวิจัยในชั้นเรียน
ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา
โรงเรียนมีการบริหารจัดการทั้ง4ฝ่ายทั้งกลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารทั่วไป กลุ่มบริหารงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานบุคคลค่ะ ทั้ง 4 กลุ่มปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนบ้านไร่สามสี มีโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทักษะวิชาการ การจัดเวทีวิชาการ และส่งเสริมความสามารถครบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านทักษะดนตรี กีฬา และศิลปะ และทักษะอื่นๆค่ะ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรม ICT การประกวดวาดภาพระบายสี และกิจกรรมอื่นๆที่ส่งเสริมและพัฒนาการของผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน และเครือข่ายผู้ปกครองที่ส่งเสริมช่วยเหลือสนับสนุนโรงเรียนด้วยดีเสมอมา โรงเรียนบ้านไร่สามสี มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยให้คุณครูเยี่ยมบ้านนักเรียน 100%และมีการจัดทุนการศึกษาให้กับนักเรียน หลาย ๆ ทุน ได้แก่ทุนการศึกษา ทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ทุนสอนบุญเหลือ ทุนกาชาด และทุนบริจาคอื่น ๆ ค่ะ
ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม
โรงเรียนบ้านไร่สามสี มีแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีที่เป็นปัจจุบัน โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนมีนวัตกรรมทางการศึกษา การบริหารจัดการสร้างคนดีศรีบ้านไร่ โดยใช้กระบวนการ 5S ค่ะ มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่ม พัฒนา สร้าง หรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน
ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย
โรงเรียนพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์ กับนักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือ การบริหารด้วยนวัตกรรมอย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน
ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ
ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ เพื่อให้มีทักษะ ความรู้ ความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษในการสื่อสาร
โรงเรียนมีการขับเคลื่อนนโยบายของสพป.สระแก้วเขต 1 นักเรียนอ่านเขียนคิดเลขได้ปลอดภัย ครูมีนวัตกรรมสร้างแรงบันดาลใจ ผู้บริหารสร้างการมีส่วนร่วมครบถ้วนคุณธรรมน้อมนำพระราชดำริ พิชิตคุณภาพด้วยอัตลักษณ์การศึกษาคุณภาพสูง ความภาคภูมิใจของโรงเรียน ผลงานนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันประเภทมินิบิดรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี การแข่งขันกีฬาบิดชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี พ.ศ. 2567 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ประเภทคู่บิดเยาวชน อายุไม่เกิน 12 ปี ในการแข่งขันกีฬาบิดเยาวชนอายุไม่เกิน 12 ปี รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาบิดประเภทมินิบิดเสมาเพชรดอกแก้วครั้งที่ 1 รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬามินิบิดรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี ในการแข่งขันชิงชนะเลิศระดับจังหวัดสระแก้ว ผลงานของโรงเรียนรางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับทอง ตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยรอบที่ 2 ปีพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 IQA Award ระดับดีเด่นสถานศึกษาขนาดเล็ก ผลงานผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 Best Practice โรงเรียนสุจริต ประเภทผู้บริหาร รางวัลทรงคุณค่าเสมาเพชรดอกแก้ว ประจำปี 2567 ระดับเพชร สาขาวิจัยทางการศึกษา ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา